สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านกันด้วยนะครับผมที่กำลังเข้ามารับชมนะครับเข้ามาติดตามในช่องวิดีโอผมนะครับบอลฟอร์ดปทุมนะครับสำหรับลูกค้าท่านไหนนะครับที่เพิ่งเข้ามารับชมเป็นครั้งแรกนะครับก็ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปดีๆต่อๆไปด้วยนะครับผมเอาละครับวันนี้ผมก็ได้มีโอกาสนะครับมารีวิวรถนะครับเป็นกระบะเรนเจอร์นะครับ XLT นะครับผมเกียร์ออโต้นะครับราคาจำหน่ายนะครับ 900,000 กับอีก 2,000 บาทนะครับผม มาพร้อมกับเครื่องยนต์นะครับ 2.2 นะครับผม 160 แรงม้านะครับกับอีก 385 แรงบิดนิวตันเมตรเลยทีเดียวนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวยังไงเรามาเจอดูชุดแต่งนะครับว่าคันนี้แต่งดุดันขนาดไหนนะครับผม ครับผมอย่างแรกครับ จะเป็นงานของ กระจังหน้านะครับกระจังหน้าตัวนี้นะครับจะเป็นกระจังหน้าที่เป็นการทำทรงนะครับเป็นแบบของอเมริกา นะครับผม จะเป็นสีดำด้านนะครับผมแล้วก็มาคู่กับตัว ไฟสิวนะครับจะเป็นไฟสิวสีส้มให้นะครับ3จุดนะครับลูกค้าก็สามารถสั่งทำสีได้นะครับฟอนต์นะครับเดิมๆฟอนต์จะเป็นสี บอลเงินนะครับลูกค้าอยากได้เป็น wrap สติกเกอร์นะครับให้มันเป็นเซตของอเมริกาด้วยนะครับก็เอาสติกเกอร์ลายธงชาตินะครับของอเมริกานะครับมาคาดอีกทีหนึ่งนะครับ แต่งรถสไตล์ยุโรปเนาะ แล้วก็ตัว กันแข้งข้างล่างนะครับตรงนี้ นะครับลูกค้าสั่งทำสีเป็นสีบรอนซ์เงินนะครับเพื่อให้มันเข้ากับตัวรถด้วย นะครับผมเอาไว้ป้องกันพวกเศษดินเศษหินนะครับ เข้าห้องผู้โดยสารได้ด้วยเหมือนกัน นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูชุดพระเอกนะครับจะเป็น เซตของงาน ไฟมาแต่งนะครับนี่ครับ นี่ ปกติแล้วนะครับจะเป็น LED นะครับตรงนี้ผมได้ถอดไปอัปเกรดนะครับเป็นไฟมาแต่งนะครับมีครีบมาแต่งให้3ครีบนะครับแล้วก็มีไฟ daylight วิ่งด้านข้างนะครับผมแล้วก็โครมนะครับของตัว เบ้ารองลูกแก้วนะครับลูกค้าก็สามารถสั่งทำได้นะครับอยากได้เป็นแบบวงกลมหรือว่าอยากได้เป็นแบบสี่เหลี่ยม นะครับผม สีของลูกแก้วนะครับตรงนี้ลูกค้า เลือกเป็นสีน้ำเงินให้นะครับผมลูกค้าชอบเป็นสีน้ำเงินเนาะนะครับผม มีสีเขียวสีแดงเลือกทำได้หมดเลย นะครับ แล้วก็ขยับไปดูด้านล่างนะครับจะเป็นไฟตัว C ให้ตรงนี้นะครับจะเป็นเซตเดียวกันกับตัว F อเมริกา นะครับมีไฟตัดหมอกให้นะครับผม แล้วก็ไปดูชุด wide body นะครับซึ่งเราได้ทำการตีโป่งเห็นไหมครับ มาเดี๋ยวมาดูด้านข้างกัน นะครับด้านข้างมันยืดออกมาเนี่ยครับ ตรงนี้เราตีโป่งทั้งเส้นเลยทั้งเส้นเลยนะครับเพื่อให้ รถมันมีความอวบความอ้วนนะครับให้มันดูดุดันดูใหญ่แข็งแรงขึ้น นะครับผมเอาเฉพาะ wide body นี่คือ หลายหมื่นนะครับบอกเลยว่าหลายหมื่นนะครับผมแล้วก็เซตของตัวซุ้มล้อนะครับ เป็นขนาด 3 นิ้วนะครับเป็นงานของ Raptor นะครับผมมาคู่กับตัว แม็กยางนะครับนี่ แม็กจะเป็นแม็กลายก้านนะครับผมตัวนี้ออฟเซ็ตนะครับ-24นะครับผมยางจะเป็นยาง all terrain นะครับก็สามารถวิ่งได้ทั้งถนนธรรมดานะครับแล้วก็ถนนแบบ off-road on-road ได้หมดเลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับรีดน้ำได้ค่อนข้างดีเยี่ยมเลยนะครับรุ่นนี้ อายุการใช้งานนะครับก็มีการใช้งานที่หลายปี นะครับผม คันนี้เราทำยกขึ้นอีกประมาณ 2 นิ้ว นะครับผม ครับในส่วนของตัวสติกเกอร์นะครับตรงนี้ลูกค้าสามารถสั่งทำสติกเกอร์ได้นะครับผมมีทีมงานออกแบบหลักลวดลายของสติกเกอร์ได้นะครับผมมีแบบให้กับคุณลูกค้าเลือกนะครับประมาณ 50 แบบนะครับผมเนี่ยครับเป็นลายสติกเกอร์สากลเนาะ แล้วก็ข้างหลังนะครับเราติดเป็นตัว roller lip นะครับผมตัวนี้ย้ำว่าไม่ใช่แบบไฟฟ้านะครับเป็นแบบ manual ธรรมดานะครับก็จะมีหลายราคาเนาะมีทั้งแบบ ไฟฟ้าก็ทำได้เหมือนกันนะครับแต่ไฟฟ้าเนี่ยจะแพงกว่าแบบ manual นะครับลูกค้าอยากได้เป็นแบบ manual นะครับก็จัดให้ทันทีเลย เนี่ยครับ roller lip เอาไว้ ป้องกันขโมยได้ข้างหลังเปิดปิดกระบะท้าย นะ ปกติไฟท้ายข้างหลังก็จะเป็นเหมือนกับจะเป็นงานแบ่งช่องนะครับเป็นไฟถอยไฟ พาหมากนะครับไฟส่องท้ายนะครับตรงนี้เราเปลี่ยนใหม่นะครับเป็น ไฟท้ายรมดำนะครับเป็นไฟตัว J นะครับให้แล้วก็มีครีบ คล้ายๆกับครีบมาแต่งนะ3ครีบ นะครับผม สวยงามเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ชุดครอบฝากระบะท้ายตรงนี้ ปกตินะครับจะไม่มีตัวนี้ให้นะครับจะเป็นสติกเกอร์คำว่า Ranger ตรงนี้คาดมาตรงนี้นะครับเดิมๆผมถอดใหม่นะครับเปลี่ยนใหม่นะครับใส่เป็น ครอบฝาท้ายกระบะเป็นงานของ Ford โดยตรงเลย เป็นสีดำด้านนะครับแล้วก็ฟอนต์ Ford ข้างหลังจะเป็นสีดำเงาให้ นะครับผมก็ถือว่าออกแบบได้ข้างหลังได้แบบโฉบเฉี่ยวจริงๆนะครับชุด กันชนท้ายนะครับผม ตรงนี้เป็นกันชนท้ายเดิมๆนะผมต้องบอกไว้ก่อน เดิมๆจากโรงงานเลยนะครับผมเป็นสีดำเงาให้นะครับแล้วก็ มีตัวเซ็นเซอร์นะครับข้างหลังให้นะครับมี4จุดเนาะแล้วก็ยังมีกล้องถอยหลังนะครับซึ่งอยู่ตรงกลางเลยนะครับผม ตรงนี้ถือว่าออกแบบมาได้แบบ สุดยอดเลยนะครับผมเวลาเราถอยรถข้างหลังนะครับก็ยังมีกล้องตรงนี้นะครับ บอกนะครับตักเตือนเรา นั่นเองนะครับผม ครับ เรามาดูข้างในนะครับ อย่างแรกครับจะเป็นชุดในส่วนของตัวพวงมาลัยนะครับ ตรงนี้จะเป็นพวงมาลัยแบบผ่อนแรงไฟฟ้าให้กับคุณลูกค้า นะครับ ผมมีฟังก์ชันนะครับให้เราเลือกเล่นได้ตามสบายเลยนะครับ อยู่ฝั่งขวามือนะครับจะเป็นฟังก์ชันที่บ่งบอกนะครับ ในตัวแผงหน้าปัดฝั่งนี้นะครับ ส่วนซ้ายมือนะครับจะเป็นคอนโซลเกี่ยวกับควบคุมแผง เครื่องเล่นนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับสามารถกดที่ตรงนี้ได้เลยนะครับ ไม่ต้องไปกดที่หน้าจอนะครับผมแล้วก็ข้างล่างตรงนี้นะครับจะเป็น เครื่องมือในการรับสายโทรออกนะครับผม ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ข้างใน หน้าจอนะครับ หน้าจอก็จะเป็นหน้าจอทัชสกรีนนะครับ ขนาด 9 นิ้วให้ นะครับ ผมลูกค้าก็สามารถเล่น นำทางนะครับ เปิดเครื่องเล่น MP3 นะครับ ดู YouTube ดูหนังฟังเพลงได้หมดเลยนะครับ ใช้งานคล้ายๆกับแท็บเล็ตเราเครื่องหนึ่งเลย นะครับผม แล้วก็ชุดกล้องมองข้างหน้าเนี่ยครับอยู่ฝั่งนี้ อันนี้ติดตั้งเพิ่มเติมไหมครับคุณลูกค้า นะครับผม ดีไซน์โดยรวมนะครับก็จะเน้นนะครับความกว้างใหญ่ของตัวรถคันนี้นะครับ แล้วก็ทั้งหมดทั้งมวลนะครับ ทั้งคอนโซลนะครับเบาะ เบาะก็จะเป็นเบาะหนังนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัว ที่หุ้มพวงมาลัยนะครับ จะเป็นหนังให้ทั้งหมดเลย นะครับ ผม ก็ข้างในก็จะดูกว้างนะครับแป้นเกียร์เนี่ยครับแป้นเกียร์ก็จะใหญ่นะครับ บ่งบอกนะครับ สถานะของ การเข้าเกียร์ของเราได้อย่างชัดเจน นะ ช่องเสียบ USB ให้มีให้นะครับ แล้วก็รวมถึงตัวน้ำยาปรับ แอร์นะครับ ปุ่ม volume เพิ่มเสียงลดเสียง มีให้ครบในคันนี้เลย นะครับ ครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับ เจ้า XLT ปี 2022 คันนี้นะครับสำหรับลูกค้าท่านไหนนะครับที่ อยากแต่งรถสไตล์บอลฟอร์ดปทุมนะครับก็สามารถทักเข้ามาสอบถามพูดคุยโปรโมชั่นนะครับไม่ว่าจะทางเพจ Facebook YouTube นะครับได้หมดเลยนะครับผมมีบริการวิ่งเซ็นไฟแนนซ์นะครับให้กับคุณลูกค้าถึงที่หน้าบ้านเลยนะครับ ไม่ว่าลูกค้าจะทำงานอาชีพไหนนะครับ ลูกค้าก็สามารถเอารถกับผมได้นะครับผม เอาละครับวันนี้ผมก็ขออนุญาตขอตัวไปส่งรถคันนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวต้องไปจัดเตรียมของแต่งอีกนิดนึงนะครับ ก็ ก่อนจากกันไปนะครับ ก็ผมก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปดีๆต่อๆไปด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ